สวัสดีค่ะยูนะคะ จากเพจ mama_martin ค่ะ ยูอะคิดว่าเด็กๆสมัยนี้หรือว่าสาวๆสมัยนี้เนาะแต่งงานช้า เพราะว่าทุกคนอยากจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเอง ผู้หญิงสมัยเนี้ยรวมทั้งยูด้วยก็จะคิดว่าถ้าจะมีแฟนทั้งทีอะมีที่มันทำให้เราชีวิตดีขึ้น ก็จะมีถ้าชีวิตเราไม่ดีขึ้นก็ไม่อยากมี ทุกคนคิดแบบนี้หมดซึ่งมันถูกมาก แต่เราต้องยอมรับว่าทุกวันนี้คนอายุเยอะอาจจะดูเด็กได้ แต่เราโกหกไม่ได้ว่าในร่างกายของเราอ่ะมันแก่ขึ้นทุกวัน เพราะฉะนั้นตอนที่เรายังสาวค่ะยูอยากให้มาเก็บไข่ไว้ก่อน เพื่อสักวันหนึ่งถ้าเราจะใช้เราก็ยังได้ใช้สิ่งที่มันสมบูรณ์ที่สุดยูเองอ่ะก็เสียใจเหมือนกันเหมือนแบบว่าเราชะล่าใจเนาะตอนเด็กๆไม่คิดว่าแบบเอ้ยไม่อยากมีลูกแล้วจะไปฝากไข่ทำไมอะไรเงี้ยอนาคตเรามันไม่แน่นอนจริงๆอ่ะพอถึงจุดนึงเรารู้สึกว่าเราอาจจะช้าไปปีเดียวก็ได้นะปีแล้วตอนที่ยูมายูอาจจะแบบมีไข่ยี่สิบฟองก็ได้แค่ปีเดียวทุกคนอย่าชะล่าใจยูอยากให้ทุกคนแบบมาฝากไว้ยังไงอนาคตจะใช้ไม่ใช้มันก็ค่อยว่ากันอีกที